คนที่ได้ลิ้มรสชัยชนะและความพ่ายแพ้เท่านั้น ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง ชั่วโมงใน Blox Fruits วันนี้ เราจะได้เจอกับอะไรบ้างต้องไปดูกันความเดิมจากตอนที่แล้ว ผมที่ฟาร์มไปถึงเกาะลอยฟ้าก็ได้พบกับ God อุโซปเราคุยกันแล้วเขาก็ได้มอบภารกิจให้ผมไปจัดการบอสอิกนิวเทพแห่งสายฟ้า ผมที่ไม่มีทางเลือกอื่น เพราะมันเป็นทางเดียวที่เขาจะยอมให้ผมฟาร์มที่เกาะนี้หลังจากล้มบอสได้ ผมก็เลยทำตามที่เขาบอกและตอนนี้ก็มาถึงที่ที่บอสอยู่ตำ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 เริ่มต้นด้วยการใส่ผ้าคลุมจับดาบขึ้นมาแล้วก็เปิดฮาคิ ผมวิ่งเข้าไปหามันใช้ดาบ saber ฟันกระแสดาบเข้าไป หลังจากนั้นก็วิ่งเข้าไปสู้นะครับ dash แล้วก็ฟัน dash แล้วก็ฟัน โดนมันฟันครั้งเดียวเนี่ย เอช พี ลงโคตรเยอะไกลครึ่งอีกสองครั้งเนี่ยถึงกับตายได้เลย ผมได้แต่ dash แล้วก็หาจังหวะที่จะเข้าใกล้มันได้นะครับ ไม่ก็รอให้ skill โหลดได้แล้วก็ยิง skill ออกไป เวลามันทำท่าจะใช้ skill ก็ต้องรีบหันออกมานะครับ ไม่ทันถ้าโดน skill มันแล้วก็ตายแน่เลย แม้แต่ผมที่เป็นเผ่าหมิงแต่เวลาอยู่ใกล้ตัวมันเปิด skill ผมก็ยังแทบจะหนีไม่ทัน ผมที่คิดว่าตัวเองไม่รอดแล้วแน่ๆแต่ก็ยังเหลือ เอช พี อยู่ร้อยหนึ่งซึ่ง เอช พี ร้อยหนึ่งที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือ เอช พี ของผ้าคลุมสีดำข้างหลังผมนะครับ ถ้าไม่มีผ้าคลุมที่อัปเกรดเลือดผมผมขึ้นมาร้อยหนึ่งผมคงไม่รอดแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำก็ตัวแตกกระเด็นลงมาจากฟ้า ผมกลับขึ้นมาเกิดใหม่อยู่ที่จุด safe spawn ผมเดินทางลงกลับไปที่เกาะกลางทะเล เพื่อที่จะไปหาผลปีศาจที่จะช่วยผมให้เอาชนะอีกนิวเทพแห่งสายฟ้าได้ ผมใช้เวลาบินมา ห้า นาทีกว่าจะเจอกับเกาะกลางทะเล มาถึงผมก็รีบเข้าไปคุยกับคนขายผลปีศาจ มาดูกันว่าผลปีศาจที่เกิดตอนนี้มีผลอะไรบ้าง พอจะมีผลที่ช่วยผมจัดการเทพแห่งสายฟ้าได้ไหม แล้วผมก็เลื่อนไปเจอกับผล revive ที่กำลังวางขายอยู่ เป็นผลที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆตอนอัปเดต สิบหก ผมก็เลยคิดว่าจะลองซื้อมันไปสู้กับผลสายฟ้าดู แล้วผมก็กดซื้อมันไปเสียเงินไป ห้าแสนกับ ห้าหมื่น ลงไปคลิกใส่ตรง exit เพื่อออกจากร้านค้า มาแล้วผมก็ลองใช้ skill แรกดู เป็นการถอดจิตพุ่งวิญญาณของเราออกไปข้างหน้า แล้วร่างกายจริงของเราก็จะ warp กลับตามไปด้วย ซึ่ง damage มันจะแรงแค่ไหนนั้นเราต้องลองไปใช้กับบอทดูเกาะลิงอยู่ข้างหน้านี่เองผมก็เลยรีบ dash ไปเพื่อไปลองใช้ skill กับบอทลิงดู ผมท้าทาย stamina ตัวเองด้วยการไม่ใช้เรือ ใช้แค่การกระโดดไปที่เกาะอื่นว่าเราจะไปถึงไหม เราไม่มี skill บินด้วย ถ้าตกน้ำก็คือจมเพราะเราเป็นผู้ใช้ผลปีศาจ แต่ผมก็ได้คำนวณไว้แล้วว่า skill แรกมันจะช่วยเราพุ่งไปได้ไกลมาก ก็เลยถอดจิตใช้ร่างวิญญาณพุ่งไปที่เกาะจนได้ มาถึงแล้วผมก็มาลอง skill ใส่ลิงตัวแรกที่เจอ ต้องบอกเลยว่า skill มันแรงไม่เบา แถมใครที่โดนวิญญาณแล้วเข้าไปก็จะตัวแข็งในหนึ่งวินาทีด้วย หลังจากนั้นผมก็ได้รู้ว่า skill ถอดจิตของเรานั้นไม่สามารถกดค้างไว้ได้ มันจะ auto ถอดวิญญาณออกไปจากร่างในเมื่อที่เรากด Z แล้วผมก็ใช้ผล revive ฟาร์มไปเรื่อยๆเพื่อให้ unlock skill ต่อไป ผมไม่น่ามาที่เกาะลิงเลย เพราะมันทำให้ผมได้มาเจอกับผลยางยืดซึ่งเป็นผลที่ผมชอบมาก พอครั้งก่อนที่เคยใช้รู้สึกว่า damage มันจะแรงมาก ช่วยไม่ได้เมื่อเป็นอย่างนั้น ผมคงจะต้องได้บอกลาผลที่ผมเพิ่งซื้อมา แล้วกินผลยางยืดเข้าไปแทน แต่เพื่อความแฟร์ผมไปสุ่มผล ได้ผลสปินมาแล้วผมก็เอาไปทิ้งแทนผลยางยืดที่ผมหยิบมา หลังจากนั้นก็เอาผลยางยืดที่ผมได้มาขึ้นไปกินอยู่บนบ้านต้นไม้เพื่อให้รสชาติมันอร่อยขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นผมก็กด reset ตัวละครเพื่อไปเกิดใหม่ที่เกาะลอยฟ้า เพื่อที่เราจะได้ไปสู้กับ God อิกนิวเทพแห่งสายฟ้าอีกครั้ง ไปถึงผมก็คิดขึ้นได้ว่า skill ยังไม่ได้ unlock หมด ยังเหลือ skill สุดท้ายซึ่งเป็น skill ที่เราต้องการมาก นั่นก็คือ skill เกียร์สองยังไงล่ะ เพื่อที่จะล้มเทพแห่งสายฟ้าผมจำเป็นต้องมีทุก skill ของผลยางยืด แต่ไม่ต้องห่วงอีกแค่ ห้าสิบ mastery ผมก็ unlock skill เกียร์สองของผลยางยืดได้แล้วซึ่งเป็น skill สุดท้าย ผมจึงรีบฟันใช้ดาบ saber ฟันให้ใกล้ตาย แล้วค่อยลงท้ายด้วยหมัดยางยืด มันจะได้ unlock mastery ผลยางยืดไวๆฟันไปสักพักก็มีคนมาเยี่ยม ดูจากสีฮาคิแล้วก็รู้ว่าเป็นโจรสลัดที่มาจากโลกใหม่ โจรสลัดพวกนี้นะถ้ามันไม่ช่วยมันก็จะฆ่าเรา แต่โชคร้ายของมันที่วันนี้ผมกินผลยางยืดมา จึงทำให้คนที่ใช้ผลสายฟ้าอย่างเขาไม่สามารถทำ damage ใส่ผมได้ เขาที่ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองที่ฆ่าโจรสลัดมือใหม่จากโลกเก่าไม่ได้ จึงได้เปิด ulti บอลเกงกีเป็นสายฟ้าตกลงมา แต่ก็ไม่สะทบสะเทือนผมเลยแม้แต่นิดเดียว ผมก็เลยพิมพ์ LOL ไปให้เขา เขาที่รู้สึกละอายใจมากพูดอะไรไม่ออก ก็เลยรีบวิ่งหนีไปอย่างเร่งด่วน ฟาร์มไปถึงครึ่งทางแล้วผมก็ได้เจอกับบัคปิงปิง ผมล่อมันอยู่เป็นกลุ่มแล้วก็ใช้ skill หมัดปืนกลออกไป แต่มือผมมันไม่ยอมยืด กลายเป็นตีไม่โดนเพราะว่าแขนสั้นเกินไป แต่สุดท้ายผมก็ได้มารู้ว่าเป็นเพราะเน็ต ping นี่เอง แต่ก็สายเกินไป ตอนที่ผมติด ping ผมก็โดนมันตีรัวๆ ซึ่งผมไม่รอดและผมก็เสียค่าหัวไป สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อีกต่างหาก แต่ผมก็ไม่เคยท้อแท้ ผมรีบกระโดดกลับไปหาพวกมัน อาศัยเวลาที่พวกมันอยู่จุ่มกันใช้ skill ทุกอย่างของผมเข้าไป แต่ผมก็ได้ห้ามตัวเองไว้ทัน เพราะว่าเห็นคนมาบังอยู่ ก็เลยกลัวเดี๋ยวเขาจะติดลูกหลงไปด้วย ผมเดินออกมายืนรอให้เขาหลบออกไป เขาใช้ skill สายฟ้าบ้ามาหาผม แล้วผมก็จำได้ว่าเขาเป็นไอ้คนสายฟ้าคนนั้นเองที่เคยพยายามจะฆ่าผมมาแล้วครั้งหนึ่ง และเน็ตผมตอนนี้ก็โคตรจะ ping ผมก็เลยว่าจะท้า พี วี พี กับเขาสักหน่อย แต่เขาก็ได้หายตัวไปในพริบตา ผมได้แต่ซูมเข้าซูมออกเช็คดูว่าเขาหายไปไหน แต่ก็มองไม่เห็นเขาเลย ผมก็เลยคิดว่าเขาอาจจะออกเซิร์ฟเวอร์ไปแล้ว ผมจึงกลับไปฟาร์มต่อ ฟาร์มไปแล้วในที่สุดผมก็ unlock skill สุดท้าย skill เกียร์สองซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้มันหรอก เพราะมันโหดเกินไป ผมต้องรอไปใช้กับ God Igniu ดีกว่า แล้วผมก็รีบวิ่งกลับไปหา God Igniu เพื่อไปสู้กับเขาใหม่อีกครั้ง คราวนี้แหละที่ผมจะต้องเอาชนะเขาให้ได้ มาถึงลูกกระดิ่งใหญ่ลูกหนึ่ง มันดูศักดิ์สิทธิ์ดีเหมือนจะขอพรจากมันได้ ผมก็เลยใช้พลังเวททั้งหมดที่ผมมีขอพรไป ด้วยการใส่โค้ด restat นั่นเอง แล้วผมก็พิมพ์โค้ดขอพร restat ไปว่า sub to gamer robot ขีด reset หนึ่งกด try ไปถ้าออกหนังสือสีเขียวมาแบบนี้แปลว่าเราได้ใส่โค้ดสำเร็จแล้ว แล้วผมก็เปิดหน้า stat มาเพื่อไปอัพ stat ใหม่อีกครั้ง แต่คราวนี้ที่ผม reset stat ก็เพราะว่าผมจะเปลี่ยนจากอัพค่า stat ดาบไปใส่ผลปีศาจยังไงล่ะ จะได้ใช้ผลยางยืดได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เสร็จแล้วผมก็รีบวิ่งไปหาเทพสายฟ้าอย่างรวดเร็ว เอาละได้เวลาโชว์ของจริงแล้ว เกียร์สอง โอเค ลุกขึ้นมาไปต่อได้ตัวไม่หัก เปิดฉากด้วยหมัดปืนกลยาวหมดแล้วถอยก่อนโอ้รู้สึกว่าตอนนี้พลังเต็มเปี่ยมเลย รู้สึกว่าพลังล้นเหลือจะทำอะไรก็ไวไปหมด รู้สึกว่าตัวเบามาเลยแทบจะพากไม่ทันหมัดปืนโลไปกิน นี่มันเกียร์สองหรือเกียร์แปดนี่ทำไมเร็วขนาดนี้ หยุดวิ่งไม่ได้เลยเครื่องจักรร้อนมาก รู้สึกได้ถึงพลังรอบตัววิ่งไปกระสุนวงจักรไม่สิมันเรียกว่าหมัดปืน cannon ไม่ใช่กระสุนวงจักรหันกลับไปต่อยมั่วๆก็โดนหมัดปืนโคตรยาว แค่นี้ยังน้อยไปเร็วกว่านี้ก็ได้ จบกันแค่นี้บาซูก้า cannon และผมก็ชนะมันได้อย่างร้อนแรงก่อนอื่นผมขอปลดเกียร์สองก่อน เอ้ยรู้สึกตัวเย็นขึ้นเยอะ หลังจากเอาชนะได้ผมก็ได้ดาบดอกของเทพเจ้าสายฟ้าด้วย มันน่าจะมีชื่อว่าโพนะถ้าผมไม่ได้มั่ว แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องไปบอกให้ก๊อตอุซบรู้ก่อน ว่าผมได้ทำภารกิจตามที่เขามอบหมายมาสำเร็จแล้ว ไปถึงแล้วผมก็เข้าไปคุยกับเขา แล้วเขาก็ได้ยอมรับในตัวผม แล้วก็สอนฮาคิสังเกตการณ์ให้ผมด้วย หลังจากนั้นเขาก็ให้ผมไปรับเคสฟาร์มกับ เอ็น พี ซี นักรบเกาะกายสิทธิ์ได้ตามสบายเลย ผมเดินออกมาแล้วก็ลองใช้ฮาคิสังเกตการณ์ดู แค่กด E ครั้งเดียวมันก็จะเปิดฮาคิสังเกตการณ์ให้เรา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ cool มาก ตอนเปิดสีภาพมันก็จะเปลี่ยนไป ทำให้เราสามารถสัมผัสถึงสิ่งที่มีชีวิตใกล้ตัวเราได้ แต่ตอนแรกที่เพิ่งได้มามันจะยังสังเกตเห็นได้ไม่ไกล เราต้องฝึกทักษะนี้ด้วยการเปิด แล้วก็ปล่อยให้บอทตีเรา ทุกครั้งที่เราหลบการโจมตีด้วยฮาคิสังเกตการณ์มันจะเป็นการ up level ของฮาคิในตัว ยิ่งเราฝึกฮาคิสังเกตการณ์มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งหลบการโจมตีได้หลายครั้งขึ้นไปอีก และทำให้เราสัมผัสหรือว่ามองเห็น player ได้ไกลขึ้นอีก สามารถมองทะลุบ้านทะลุกำแพงได้เลย ผมเดินกลับไปหานักรบเกาะกายสิทธิ์เพื่อไปรับภารกิจและคราวนี้เขาก็ยอมให้ผมทำภารกิจบนเกาะลอยฟ้า เคสแรกของเราก็คือให้ไปจัดการพวกบอทที่อยู่ข้างหลังผมนี่แหละ ผม dash ลงไปหาพวกมันล่อพวกมันเดินมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ใช้ผลยางยืดของผมฟาร์ม ตอนนี้ผมใช้ผลยางยืดฟาร์มได้เร็วมากเลย เพราะผมเอาค่า stat ทั้งหมดไปใส่มันแล้ว จึงทำให้ผลยางยืดผมตีได้แรงมาก ฟาร์มแป๊บเดียวก็เสร็จภารกิจแรก แล้วผมก็ไปรับภารกิจขั้นต่อไปหลังจากเสร็จภารกิจแรก เขาให้ผมไปสู้กับพวกทหารโคลนที่อยู่ข้างซ้ายใกล้กับกระดิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ผมก็รีบ dash ลงไปจัดการพวกมันให้เสร็จเร็วๆ แต่มันกลับไม่เสร็จเร็วเหมือนที่ผมคิดไว้นะสิ เพราะไอสถานที่ตรงนี้มันมีหินร้างเต็มไปหมดทำให้การลากบอทมาอยู่ด้วยกันยากขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้ฟาร์มตรงนี้ยากขึ้น อีกหนึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะว่าบอททหารโคลนพวกนี้มันสามารถปล่อยพลังลมได้ทำให้ผู้ที่ไม่ได้ใช้ผลโลเกียอย่างผมลำบากนิดนึงในการฟาร์มตรงนี้ แต่ผมก็พยายามวิ่งหลบไปมา แล้วก็หาช่องโหว่เพื่อเปิด skill ใส่มันจนเอาชนะมันได้ทำภารกิจยังไม่เสร็จก็มีพลเรือเอกเซงโงคุถือดาบมาไล่ฟันผมเพื่อจับผมเข้าคุก แต่ฝีมือระดับผมไม่ยอมให้ใครมาเอาค่าหัวไปได้ง่ายๆ ผมต่อยเขารัวๆจนเขาไม่สามารถขยับตัวได้ กลายเป็นว่าผมเป็นคนที่จัดการเขาได้ ผมเลยได้รับค่าหัวของเขามา หนึ่งพัน ผมยืนรอดูว่าเขาจะกลับมาแก้แค้นผมไหมเพราะผมพร้อมที่จะสู้เสมอ แต่แล้วเขาก็ปฏิเสธที่จะล้างแค้นผม เพราะเขามองออกแล้วว่าผมเป็นหลานของพลเรือเอกกราฟที่ชอบใช้ผลยางยืดท่องทะเลไปกับนักดาบสามเหาเขาก็เลยไม่กล้ายุ่งกับผมอีกเลย ผมกลับไปทำภารกิจจัดการให้พวกทหารโคลนต่อ แล้วนี่ก็คือตัวสุดท้ายของภารกิจครั้งนี้ เสร็จแล้วผมก็ได้เงินกับ อี เอ็กซ์ พี มาเยอะมากทำให้เลเวลผมอัพขึ้นไปอีกขั้น ผมจึงรีบกลับไปรับภารกิจอีกรอบ จะได้ไปฟาร์มเวลขึ้นไวๆ คุยกับ เอ็น พี ซี รับเคสแล้วก็รับภารกิจที่สองไปทำใหม่ เพราะเขายังไม่ยอมมอบภารกิจที่สามให้ผมทำ ผมจึงต้องไปฟาร์มเวลให้สูงกว่านี้แล้วค่อยมารับใหม่ ฟาร์มไปสามชั่วโมงแล้วผมก็เลยลงมาเดินเล่น ผมคุยกับ เอ็น พี ซี ขายเรือแล้วก็ซื้อเรือกับเขา แล้วผมก็เอาเรือที่ผมซื้อมาไปขับเล่นเพื่อชมบรรยากาศของทะเลอิสบลู แล้วผมก็นั่งเรือมาถึงเกาะลิง ผมใช้ก้าวพริบตาลงจากเรือไปเหยียบเกาะเพื่อที่จะเดินไปสุ่มผล ไปถึงก็เจอกับกลุ่มคนที่กำลังเล่นวิ่งไล่จับกันอยู่ ผมเปิดฮาคิระวังตัวไว้ก่อนเผื่อมันไม่ใช่การวิ่งไล่จับแบบธรรมดา แล้วผมก็เดินไปสุ่มผล แล้วผมก็ใช้สูตรสุ่มผลของตัวเองที่ใช้มาโดยตลอด ก็คือการคลิกรัวๆโดยที่ไม่ได้คิดอะไร เพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาเป็นผลแสง แต่ผมแค่มาสุ่มเล่นเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจจะกินผลแสงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผมก็เลยเดินไปหาคนเพื่อที่จะแจกผลแสงให้เขาฟรีๆ หลังจากนั้นผมก็เดินกลับไปที่เกาะลอยฟ้าเพื่อไปฟาร์มต่อ ผมเพิ่มความเร็วของการฟาร์มด้วยการใช้เกียร์สองเพื่อให้ผมฟาร์มเร็วขึ้นอีกสองเท่า จนในที่สุดผมก็สามารถทำภารกิจที่สามได้ แต่ผมต้องมาเช็คดูก่อนว่าบอสเกิดยัง มาถึงก็ยังไม่เห็นบอสเกิดเลย ผมจึงกลับไปรอให้บอสเกิดก่อนค่อยมาใหม่ ระหว่างที่รอบอสเกิดผมก็ไปฟาร์มต่อจนอัพเลเวลหกร้อย แล้วก็ไปที่เกาะกลางทะเลเพื่อเอา bone ที่ผมได้จากการฟาร์มไปสุ่มของกับ เอ็น พี ซี สุ่มของอีเวนต์ฮาโลวีนที่เพิ่งอัปเดตมาตอนอัปเดต สิบหก ผมกดสุ่มไปแล้วสิ่งแรกที่ผมได้รับก็คือ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง สิบ นาที ผมกดเข้าไปสุ่มต่อ ตอนนี้ผมเริ่มคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อดี ผมควรสุ่มต่อหรือกลับไปฟาร์ม เพราะเวลาคูณสอง อี เอ็กซ์ พี ของผมมันหมดลงเรื่อยๆ สุดท้ายผมก็ตัดสินใจใช้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองไปฟาร์มต่อ ฟาร์มให้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองหมดก่อนแล้วเราค่อยไปสุ่มต่อ ผมคิดว่างั้น ซึ่งมันก็เป็นการตัดสินใจที่ดี ผมฟาร์มเสร็จแล้วก็กลับไปหาคนสุ่มของ เพื่อที่จะสุ่มของอีกครั้งว่าผมจะได้อะไร สุ่มไปครั้งนี้ครั้งแรกผมได้เงิน ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เกลือมากก็เลยสุ่มใหม่อีกครั้ง ผมคลิกเข้าไปสุ่มอีกครั้งที่สอง คลิกเเร็วไปให้มันรีบๆสุ่มของออกมาแล้วของที่ผมได้ในการสุ่มครั้งนี้ก็คือผลยางยืดซึ่งในเมื่อที่ผมก็มีผลยางยืดในตัวอยู่แล้วผมก็เลยแดกมันเข้าไปอีกเพื่อให้คุ้มกว่าเดิมกลายเป็น rubber วี สอง เลยไหมล่ะคราวนี้กินเสร็จแล้วก็กลับไปสุ่มต่อกดคลิกรัวๆตามสูตรของผมไม่ต้องคิดอะไรมากรอดูคำตอบอย่างเดียวก็พอแล้วรู้ไหมว่าครั้งนี้ผมได้อะไรผมได้ผล control มาผมชอบ skill ของผล control มากแต่มันยากที่จะใช้ฟาร์มในตอนเลเวลเล็กผมก็เลยคิดอยู่สักพักว่าควรจะกินดีไหมยืนคิดอยู่จนบอสเกิดก็ยังคิดไม่ออกผมก็เลยเข้าไปสู้กับมันเพื่อให้มันช่วยผมคิดว่าผมควรจะใช้ผลอะไรดีใช้ skill แรกออกไปต่อจาก skill ที่สองตามไปด้วย skill ที่สามตีรัวๆ damage แรงโดนใจผมมากเลยเหมือนผมจะรู้แล้วแหละว่าควรให้ผลอะไรไปต่อต้องขอบคุณบอสที่ออกมาถูกเวลาพอดีผมเกือบกินผล control เข้าไปแล้วถ้าใช้ผล control ตอนนี้แล้วก็มีหวังเวล up ช้าแน่ผมก็เลยโยนมันทิ้งไปบางทีอาจจะมีคนที่ต้องการมันมากกว่าเราผมกลับไปเช็คบอสอีกทีและในที่สุดก็เห็นมันเกิดผมจึงรีบกลับไปรับเคสของบอสตัวนี้ทำให้เสร็จทุกภารกิจผมถึงจะได้ย้ายเกาะสักทีถึงแล้วผมก็รีบกดรับเคสกดไปที่เคสอันที่สามเพื่อไปจัดการเทพแห่งสายฟ้าไปถึงแล้วผมก็รีบเปิดฉากใช้ skill ทุกอย่างที่มีทำเหมือนครั้งก่อนที่เราเคยล้มมันได้แล้วสู้ไม่ถึงห้านาทีผมก็เอาชนะมันได้แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี กับเงินมาเยอะมากๆเลยเยอะมากจนสามารถย้ายเกาะได้แล้วจึงถึงเวลาที่ผมจะต้องได้ออกเดินทางอีกครั้งเกาะต่อไปที่ผมกำลังไปมันอยู่ทางเดียวกันกับเกาะลิงยังไงซะถ้าจะได้ขับผ่านเกาะลิงแล้วผมจึงหาโอกาสนี้ไปสุ่มผลอีกรอบแต่ผมคำนวณเวลาผิดไปนิดนึง เอ็น พี ซี สุ่มผลบอกว่าต้องรอไปอีกห้าสิบแปดนาทีถึงจะให้สุ่มผลเพราะทุกครั้งที่สุ่มผลกับ เอ็น พี ซี เราจะต้องรอมัน cooldown ก่อนสองชั่วโมงถึงจะสุ่มได้อีกครั้งผมจึงรีบกลับขึ้นเรือแล้วก็ออกเดินทางแล้วในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงเกาะน้ำพุซึ่งเป็นเกาะต่อไปของเราหันไปเจอเรืออีกลำที่มาถึงก่อนอาจจะมีคนที่มาฟาร์มที่เกาะนี้กับเราด้วยก็ได้ผมจึงรีบเอาเรือขึ้นฝั่งแล้วก็กระโดดขึ้นไปใช้เก้าพริบตา dash ไปเจอบอทของเกาะนี้พอดีแต่ไม่เห็นมีคนฟาร์มเลยมองไปเห็น เอ็น พี ซี รับเคสพอดีก็เลยเดินเข้าไปคุยคุยกันแล้วเขาก็ได้มอบภารกิจแรกให้ผมไปจัดการไอ้พวกโจรสลัดกอเล่มาแปดตัวแต่ผมก็เพิ่งมารู้ว่าผมต้องการอีกสามเลเวลเพื่อที่จะทำเคสที่เกาะนี้ได้ผมโกรธมากเลยวิ่งตัวแดงกลับไปที่เรือแล้วก็ขับเรือออกเดินทางไปตบบอสที่เกาะคุกซึ่งอยู่ใกล้ๆนี่เองแต่ก่อนอื่นก็ต้องปลดเกียร์สองก่อนไม่งั้นมันจะส่งความร้อนให้เรือเราพังได้เสร็จแล้วก็กลับลงไปนั่งเรือแล้วก็ขับออกไปผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วในที่สุดผมก็ถึงเวลที่กำหนดไว้คราวนี้เราก็ไปทำภารกิจที่เกาะน้ำพุได้แล้วแต่ก่อนอื่นก็ต้องไปสุ่มผลก่อนเพราะมันเลยสองชั่วโมงมาแล้วแต่ผมไม่น่ามาสุ่มผลเลยผมไม่คิดว่าผมจะได้ผลที่ผมไม่อยากได้ที่สุดในโลกนั่นก็คือผลมังกรเอาจริงนะผมไม่ได้อยากสุ่มได้ผลมังกรเลยจะใช้ฟาร์มก็ยากผมจึงพามันออกทะเลไปกับผมให้คนเห็นแล้วก็มาฆ่าผมซะเพราะถ้าจะทิ้งลงทะเลไปมันอาจจะโหดร้ายเกินไปคนที่เห็นอาจจะรับไม่ได้แต่ขับเรือไปไหนก็ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งกับผมเลยหรือคนเขาอาจจะกลัวโดนผลมังกรเผาก็เป็นไปได้มาถึงเกาะน้ำพุแล้วสุดท้ายผมก็ตัดสินใจกินเองเลยก็ได้เพราะผมรู้ว่าทุกคนอยากให้ผมกินมันผมก็เลยกินเอาใจผู้ชมเพื่อไม่ให้เกิดดราม่ากินเสร็จแล้วผมก็มีจิตวิญญาณของมังกรอยู่ในตัวแล้วคราวนี้แล้วผมก็เดินไปหา เอ็น พี ซี รับเคสเพื่อไปรับภารกิจทำที่เกาะนี้แต่ก่อนอื่นก็ขอลอง skill แรกก่อนละกันผมไปหาบอทตัวนึงแล้วก็ลองใช้ skill แรกใส่มันเป็นการพ่นไฟที่ถ้าโดนแล้วจะระเบิดทำให้กลายเป็น damage เอ โอ อี ลอง skill จนสะใจแล้วก็ไปรับเคสทำผมไปกดรับภารกิจกับ เอ็น พี ซี รับเคสแล้วก็เดินกลับไปหาพวกมันเพื่อไปทำภารกิจให้สำเร็จบอทที่เกาะนี้มันมี skill ยิงกระแสดาบได้ด้วยผมจึงเปิดฮาคิสังเกตการณ์เพื่อหลบการโจมตีของมันซึ่งก็เป็นการ up level ฮาคิสังเกตการณ์ของผมไปด้วยผมตั้งใจจะใช้ผลมังกรฟาร์มเพื่อให้ถึงแค่ skill บินก็พอแล้วผมก็ใช้มันบินไปที่เกาะกลางทะเลเพื่อที่จะไปหา เอ็น พี ซี อีเวนต์ฮาโลวีนแล้วก็เอา bone ที่ผมได้มาไปแลกกับการ re stat ครั้งหนึ่งแลกได้แล้วผมก็เดินออกมาคลิกไปที่หน้าอัพค่า stat แล้วก็อัพค่า stat ไปที่ดาบผมจะกลับมาใช้ดาบ saber ฟาร์มอีกครั้งแล้วส่วนผลมังกรเอาไว้ใช้บินเล่นก็พอ เสร็จแล้วผมก็บินกลับไปที่เกาะน้ำพุเพื่อไปฟาร์มต่อผมกลับไปถึงแล้วก็ใช้ดาบเซเบอร์ฟาร์มจนสำเร็จภารกิจแรกแล้วผมก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี รับเคสเพื่อไปรับภารกิจขั้นต่อไปซึ่งภารกิจครั้งนี้ก็คือให้ผมไปจัดการในพวกกัปตันกอรี่ที่อยู่ข้างหลังน้ำพุผมจึงรีบกระโดดไปไปถึงแล้วก็ไปรอพักอยู่บนบ้านเพื่อพัก stamina หลังจากนั้นก็กระโดดกลับขึ้นไปต่อผมต้องกระโดดขึ้นไปบนอ่างน้ำพุให้ได้ถึงจะได้มองเห็นพวกมันและผมก็เดินไปตามขอบอ่างจนในที่สุดก็ได้เห็นกับพวกมันเข้าผมจึงรีบกระโดดลงไปแล้วก็ dash ไปหาพวกมันพร้อมที่จะแลกวิชาดาบฮาคิกับพวกมันทันทีถึงแล้วผมก็เข้าไปฟันตัวแรกเพื่อล่อให้มันเดินมาแล้วก็ฟันตัวที่สองแต่ดาบฮาคิของมันไม่ใช่เล่นๆรู้สึกติด slow เลยเวลาโดนมันตีแต่ผมก็ไม่เคยกลัวแล้วก็เข้าไปล่อพวกมันเพิ่มเข้ามาอีกล่อมาให้เยอะเท่าที่เยอะได้แล้วค่อยใช้เพลงดาบซาเบอร์ของผมจัดการพวกมันไปในทีเดียวผมจัดการไปแล้วแปดตัวและตัวนี้ก็คือตัวสุดท้ายแต่ เอช พี ของผมใกล้หมดแล้วดีที่ผมได้เรียนทักษะฮาคิสังเกตการเลยได้ใช้มันหลบการโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วก็เอาชนะได้อย่างฉิวเฉียดผมเดินกลับไปหา เอ็น พี ซี รับเคสเพื่อไปรับภารกิจขั้นต่อไปและคราวนี้ก็เป็นภารกิจสุดท้ายเขาให้ผมไปจัดการหุ่นไซบอร์กที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะแห่งนี้และเขาก็บอกด้วยว่ามันเป็นบอสที่แกร่งที่สุดในทะเลแถบนี้เลยทำให้ผมมีกำลังใจเดินตามหามันมากขึ้นอีกแต่คงไม่ต้องไปตามหาให้ยากเย็นเพราะผมมองเห็นบ้านของมันแล้วและมันก็ยืนรออยู่ที่หน้าบ้านพร้อมต้อนรับ player ทุกคนที่เข้าไปหามันทันทีซึ่งผมนี่แหละที่จะเป็นคนปราบมันเองและผมก็เริ่มใช้ขบวนท่าดาบเซเบอร์ฟันเพื่อหาจุดอ่อนของมันสิ่งแรกที่มันทำกับผมก็คือยิงจรวดมาใส่ผมแต่ผมก็หลบได้จึงใช้โอกาสที่มัน delay อยู่ฟาดดาบเซเบอร์ของผมเข้าไป เอช พี ของมันนั้นเยอะมากโดนผมฟาดไปแล้ว สามสี่ ครั้งแต่หลอดเลือดของมันยังลงไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองแต่ผมก็ไม่ประมาทและใช้ทักษะดาบที่ผมได้เรียนรู้มาตั้งแต่เกิดสู้กับมันได้อย่างสูสีหาช่องโหว่ที่ดีที่สุดเพื่อพุ่งเข้าใส่ต่อจากวิชาดาบสายลม dash เข้าไปฟันผ่านตัวมันอย่างไม่ทิ้งร่องรอยทำให้มันจับการเคลื่อนไหวของผมไม่ได้แล้วก็ dash เข้าไปฟันมันอีกรอบใช้จังหวะที่ skill มัน cooldown อยู่เปิด skill ดาบซาเบอร์ทั้งสอง skill พร้อมๆกันให้เกิดเป็น combo สุดยอดมันโกรธมากเลยยิงจรวดใส่ผมแต่ก็สายเกินไปเพราะผมอ่านวิถีทางจรวดของมันออกหมดแล้วผมจึงหลบได้แบบไม่เสียเรี่ยวแรงแล้วก็ใช้ skill Z กลับไปโดนมันต่อยเข้าที่ตัวครั้งหนึ่งทำให้ เอช พี ผมลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็โดนผมสวนกลับด้วย skill X ทำให้มันกระเด็นไปไกลผมจึงได้ตั้งหลักแต่มันก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆผมได้พักแม้แต่วินาทีเดียวผมจึงใช้ combo ดาบขั้นสุดยอดเพื่อปิดฉากมันในทีเดียวและผมก็ชนะมันได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งร่างมังกรแค่ใช้พลังจิตวิญญาณของผลมังกรเข้ามาช่วยก็พอถ้ามันจำเป็นจนไม่มีทางเลือกผมก็จะเปิดร่างมังกรตัวเป็นๆทำลายล้างเกาะนี้ซะแต่ช่างมันเถอะไปฟาร์มต่อดีกว่าเอาชนะบอสได้แล้วผมก็กลับมาฟาร์มลูกสมุนของมันเพื่อ up level ฟาร์มถึงเวลเจ็ดร้อยก็มีสัญญาณแปลกๆเด้งขึ้นมามันเป็นตัวหนังสือสีม่วงที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนผมจึงเดินไปถาม เอ็น พี ซี รับเคสว่ามันหมายถึงอะไรเขาก็เลยได้บอกกับผมว่าอ๋อไอตัวหนังสือสีม่วงนั่นน่ะเหรอมันไม่ใช่อะไรที่ต้องเป็นห่วงหรอกนะอยากจะบอกว่ายินดีกับนายมากกว่ามันเป็นสัญญาณบอกว่านายสามารถไปโลกใหม่ได้แล้วอยู่ที่นี่ไปก็ไม่ได้อะไรแล้วล่ะตอนนี้เดี๋ยวฉันจะแนะนำทางให้นายเองนายจงออกเดินทางไปที่เกาะคุกซะไปถึงแล้วก็ไปคุยกับทหารคนหนึ่งที่ใส่ชุดสีเขียวเขาจะมอบกุญแจทองให้นายอันนึงแล้วเขาก็จะพูดบูบูบาบาอะไรของเขาก็ไม่ต้องไปสนใจนายแค่ต้องเอากุญแจดอกนั้นไปที่เกาะหิมะไปถึงแล้วก็เดินเข้าไปในถ้ำของคุณลุงเลลี่เข้าไปแล้วก็สังเกตข้างซ้ายมันจะมีประตูเอากุญแจที่นายได้มานั่นแหละไปเปิดซะเปิดเข้าไปแล้วนายก็จะพบกับบอสแอดมิล่าให้นายจัดการเขาซะถ้านายอยากจะไปที่โลกใหม่เอาล่ะแล้วผมก็มาถึงตามที่เขาบอกก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอเช็คดูก่อนว่าสถานที่มันเป็นยังไง ผมเข้ามาแล้วแต่เหมือนมันจะไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ผมเลย ผมจึงถือดาบขึ้นมาแล้วก็เปิดฮาคิพร้อมที่จะเข้าไปสู้กับมันทันที เปิดไป skill แรกแล้วมันก็เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วเราวิ่งวนไปวนมาเพื่อแลกวิชาหมัดกัน แต่โชคไม่ดีของมันที่ผมใช้ดาบเลยทำให้บาดมือมันเลือดออก ผมก็เลยถอยกลับออกมาตั้งหลักเพราะรู้ว่ามันจะมีลูกเล่น ผมกระโดดไปมาแบบนักโอลิมปิก แล้วก็หลบ skill น้ำแข็งของมันได้ เลยซัดกลับไปให้มันกระเด็นลงไปนอนกับพื้นเลย มันกลัวจนขาสั่นลุกไม่ขึ้น ผมเลยถอยกลับออกมาเพื่อให้มันตั้งสติ ลุกขึ้นได้แล้วผมก็กลับไปสู้กับมัน มันเริ่มที่จะเปิดใจคุยกับผม แกต้องการอะไรและแกมาที่นี่ทำไม ผมมาที่นี่วันนี้ก็เพื่อเอาชนะคุณแล้วก็ไปที่โลกใหม่ อย่างแกน่ะเหรอคิดว่าจะชนะข้าได้ ผมไม่คิดอยู่แล้ว รู้แค่ผมจะชนะก็พอ แกคงจะเป็นเด็กใหม่ที่ยังไม่รู้จักความโหดเหี้ยมของโลกใหม่สินะ ผมอาจจะไม่รู้อะไรเลยก็จริง แต่ผมก็รู้ว่าขาไก่อร่อยดี
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。どれだけ強いお酒でも。
หลังจากที่ผมเอาชนะเขาได้ก็มีตัวหนังสือออกมาให้ผมอ่าน เป็นจดหมายของบอสแอดมิล่าที่เขียนไว้ก่อนตาย เขาได้คำนวณไว้แล้วว่าวันหนึ่งจะมีฮีโร่คนหนึ่งใส่ชุดเบคอนถือดาบซาเบอร์กับหูกระต่าย เข้ามาในชีวิตเขาเพื่อทำให้เขาตาสว่าง และอาวุธลับที่ทำให้ฮีโร่คนนั้นมาถึงทุกวันนี้ได้ก็คือ ขาไก่นั่นเอง และเขาก็ได้ชี้ทางให้ฮีโร่คนนั้นด้วยว่า หลังจากที่เอาชนะเขาได้แล้ว ให้จงเดินทางไปที่เกาะกลางทะเล เพื่อไปคุยกับกัปตันโจรสลัดหมวกดำคนหนึ่ง แล้วเขาคนนี้แหละที่จะเป็นคนพาผมไปที่โลกใหม่ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยตำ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  จบไปแล้วกับ อี พี สี่ ของ Blox Fruits สี่สิบสอง ชั่วโมง ใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ยิ่งได้ไลค์เยอะ อี พี ต่อมายิ่งมาเร็วนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ ก็กดติดตามไปเลยเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อไป